สวัสดีครับ ให้
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้น
นนฟอร์กี่ขวบแล้ว22
หน้าม้าที่เธอชอบบ่นว่าไม่เท่ากัน สำหรับฉันว่ามันดีที่สุดในใจแล้ว หางคิ้วของเธอที่เขียนไม่เคยเท่ากัน รู้บ้างไหมว่ามันดีที่สุดในใจฉันแล้ว ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ดวงดาวใดหรอก จะงดงามเท่าดวงตาของเธอ
ไหน
ฉันว่าไม่มี แล้ว หญิงงามใดหรอก จะงดงามเท่าดวงใจของเธอ ฉันว่าไม่มีแล้ว ไม่ต้องพยายามไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก็ได้หรอกเธอ เพียงเท่านี้ก็น่ารักดีอยู่แล้ว ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
รู้แหละว่าทุกคนก็แบบอยากทำหนูใช่ไหมล่ะอยากทำอะไรให้หนูอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแค่การมีอยู่ของทุกคนในวันนี้มันก็เหมือนเป็นของขวัญที่พิเศษมากๆสำหรับหนูแล้วอะไรเงี้ย
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอแบบนี้นะดีอยู่แล้วเป็นความธรรมดาที่แสนจะพิเศษมากกว่าใครใดๆทั้งนั้นที่เธอยิ้มอย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เธอเป็นแบบนี้นะดีอยู่แล้วคนที่ฉันต้องการมากมายที่สุดก็คือเธอแค่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
I love you. กัด ลูกหัวเอว ให้ลูกหัว ลูกเร็ว ลูกเร็ว ให้จุ๊บ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคำอวยพรเลยหนูก็จะขอส่งคำอวยพรกลับให้ทุกคนเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนมีแต่วันที่ดีนะคะไม่มีเรื่องเศร้าขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็อยู่กับคนไทยนานๆนะคะ
คิดถึงนะ หนูเชื่อว่าหลายคนก็คงไม่รู้กลับบ้านเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะ
ยังไงก็ขอให้เดือนนี้ใจดีกับน้องจูนกับทุกคนด้วย